นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้เรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคง นำโดยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ และ หน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับคดีปราสาทพระวิหารเข้าไปพูดคุยกันโดยมีทนายความจากศาลโลก มาร่วมประชุมด้วย การประชุมในวันนี้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาบอกว่า ทางฝ่ายทนายความที่มาจากศาลโลกนั้น บอกให้ไทยเป็นเด็กดีให้ไทยนั้นเชื่อฟังและปฏิบัติตาม คำสั่งของศาลโลกซึ่งเราจะต้องชี้แจง คำ ที่เป็นคดีความกับกัมพูชาภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า วิทยุแห่งประเทศไทยรายงานในภาคภาษาอังกฤษบอกว่าศาลโลกได้เลื่อนพิจารณาคดีปราสาทพระวิหารออกไปอีก1 ปี ความจริงแล้วศาลโลกปวดหัวกับคดีนี้มาก ปวดหัวเพราะว่าศาลโลกนั้นกำลังจะต้องมาพิจารณาในคำพิพากษาของตัวเองที่เคยมีเมื่อปี 2505 ปี 2505 นั้นศาลโลกบอกว่ากัมพูชามีอธิปัตย์อยู่เหนือปราสาทพระวิหาร นั่นหมายความว่าตัวกัมพูชานั้นเป็นเจ้าของเฉพาะตัวปราสาทพระวิหารเท่านั้นไม่ใช่พื้นที่โดยรอบคือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร คราวนี้ทำไมกัมพูชาถึงต้องการพื้นที่โดยรอบ 4.6 ตารางกิโลเมตรต้องย้อนกลับไปว่ากัมพูชานั้นได้ไปตกลงในพื้นที่ที่เป็นผลประโยชน์ทางทะเลกับบริษัทน้ำมันจำนวนมาก แต่ตราบใดที่พื้นที่ทางทะเลยังไม่สามารถที่จะหาจุดมัธยัสถ์ได้ กฎหมายก็บอกว่าให้มาใช้พื้นที่บนบก กัมพูชาต้องการใช้พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบๆปราสาทพระวิหารนี้เพื่อที่จะเป็นจุด ขีดเส้นแดนเพื่อที่จะขีดลงไปถึงทะเลหมายถึงว่าถึงจุดนั้นแหละกัมพูชาถึงจะได้มีการขุดเอาผลประโยชน์ทางทะเลขึ้นมาใช้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า ขณะที่ศาลโลกเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารไปอีก1 ปี แต่ว่าวันนี้ตัวนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ กลับเรียกประชุมหน่วยด้านความมั่นคง เหมือนประหนึ่งว่าไม่ต้องการให้หน่วยความมั่นคงนี้ไปขัดขวางคดีความที่อยู่ในศาลโลกเหมือนประหนึ่งว่าเป็นการยอมรับอยู่ไกลๆว่าพี่ชายของนายกรัฐมนตรีนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางทะเลในพื้นที่ทับซ้อนหรือเปล่า